กิจกรรมความเพียรพระกิ่งไพรีพิทนาห8วันที่13พฤษภาคม2568ครั้งที่13 บัดนี้วันที่13สพฤษภาคม2568เป็นวันที่13ข้าพเจ้านาะงอุรชาชัยคอบสกี้ขอถาวายเสียงสดสัทยายิพระสูรพระปะรตรและมุนต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอักคระพยัญชนะในบุตรสดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิดบทที่หนึ่งบนกราภาพรตนาตรายัยอรหังสัมมาสัมพุโทโธพระกวา,วาพุทธังพระกวนตังปิวาเทมิ สวัสดิ์ขาโตพระคตาธรรมโมธรรมังนรมสามิสุปฏิปันโนพระคบตโตซาวกสังโคสังคัง,คงนามามิบทที่สองบทบูชาพระไพเรพิหน้าอารหังสัมมาสัมพุทโธสุเิรังปร,รินิพุโตกุเนหิทารมามโนทานิปารมีหิจติสติยาวชีวังอาหารพุทธังธรรมังสังคงังสรานางังคตโตปุชเชนิรัตตนณตยังธรรมังเะรามิโสธินาบทที่สามบทสดชุมนุมเทวดา สมันตาจากกาะกะวาเรสุอัตตาขจันตุเทวตาสัตทมุนิราชะาสุนันตุสักขะโมคทังสะเคกาเมจารปเปคิริสิขราตเตจันตะลิเกวิมาเนธิเประเถจัก迦เมตารู้ว่านาคาหันเนเขหวัตถุมหิเขเตภูมิาจะยันตุเทวชะลาทะละวิสะเมยัขะคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะเราเราจะนำสัตุโมเมสุนันตุ ธรรมสววัตนาการโรอยัมพันตาธรรมสววัตนาการโรอยัมพันตาธรรมสววัตนาการโรอยัมพันตาบทที่สี่บทสวดปุพะภาคะณมการนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนภทะ พุทธังสรณังคาฉามิธรรมังสรณังคาฉามิสังฆังสรณังคาฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาฉามิทุติยัมปิธรรมังสรณังคาฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาฉามิบทที่หกบทสวดสัจจะกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสุติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญธรรมโมเมสรณังวะรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสุติเมโหตุสัพพทา นัิเมสรนังอันยังสังคมีสระนังวรังเอเตินะสัจจะวเชนะโสตเมบุตุสาาัพพทาบทที่เจ็ดบทสวดติรัตนะปนามะคาถาพุทธันนาาาาทงนัเมรัตนาภูตะสเรระจิตตังธรรมังนัเมรัตนาภูตะวิสุทธิสารางังสังฆังนัเมรัตนาภูตะสุสีลทิฐิอตังนัเมตติรัตนังรัตานัตยะวะหังสมัมมาสโมรสริตตวัตถุวิเศษสะภูตัง อัญโยายานยุตตะคุณโยคะ,ะวะสปะวัตตังอสุมิตยมหิปิตเทวะยะธาติทันเตเอกังวินาติตะเรสะมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจ,จิเรนจะปาตุภูตังคำพิร,รยาวิสยังอติทุทะสัตถังวิโยหิปันทิตะชะเนหิวิชญยะรูปังโลกัมหิเกหิจิ กะฐันจุปะลภณียังเตสนจิสุทุวิธิตังคุณากายตายะนามิเอวะชนะตายะสุวิสุตัมิสมุปัสตังนะมะนะสิสุทปัปสปสาสะทฐานังบุญยติกาณนะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขสระานาังขะตานัง ปูชาระเหสุประรมังอภิปูชนียังนิพานณะสัจฉิกิริยายุปนิสัยทั้งสัมมากิเลสมะละาโสทานะาสิทิยาจะสาธุหิอัตกุสเลหุป,ปเสวนียังปาเนหิจาปิสระนังขมะนียะเมวะาัตสมาหิตัมติระตะนังสระนังธรมมะและติง ทิวังคเนเนคณะเนสสนมัสสัมานาปูเชมะจาปิส,ะส,ะสะตัตตังสุปัสสนจิตตาตัฐานุปาริจริยาสทารตาจะบุญเยนาตฐาสุก,กเตนะสุขีภะเวมุเตเชนะตัสสะจสะสัทาปิสุวัติโหตุโยเจธาธรรมวิณยมหิปามานณภูโตโลกุตตะราพิสมโยนิยโต สุโพชคังชังตัดโสสตัดโสปันิสายะจะยายะยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปาสาธาโรบทที่8นักมนการะสิทธิคธาถา โยจะคุม,มาโมหะมาลาประกัศโทสามาังวพุทธโธสุขโตว,วิมุตโตมารัสสะปาาัสสาวินิโมจะยันโตตาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังสิรสาณะมามิโลกัสนาถันจะวินายะกันจะตันเตชะสาตเตชะยะสิทธิโหตุสัพพันตะราย,ยาจะวินาสเมนตุธโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุ ทัศเสสิโลกสัะวิสุทธิมักคังนิยานิโกธรรมะทระสะทารสาตาวะโหสันติกะโรสุจินโนทำมังวะันตามสิรษานะมามิโมหะปะทาลังอุปัสันตทานังตันเตชะเตชะยะสิทธิโหตุสพันตะระยาจวินานเสมนตสัทธมะเสนาสุขตาโนยุโคโยโลกสัะปะปุปกีเลสะเชตาสันโตสยังสันนิต สันตินิโชตยโกจะสวาขาตะธรรมวิทิตังกะโรติสังคังวรันตาสิรสาณะมามิพุทธานุพุทธังสมาสีละทิฏฐิงตันเตชะส,สาเตชยะสิทธิโหตุสัพพันตะระยาจะวินาสเมนตุบทิกาบทสวดนะโมการะอัฏฐกะถานะโมรอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมะ ธรรมสสะสวาขาตัสะตัะเสวะเตนิทะนโมมหาสังคสปิวิสุทธาสีละทิทโนนโมโอมาตายารัตสะรัตนยัสะสาธุกัางนโมกามะกาตติตตะสตะวัตุตยายสะสปิ นะโมการลประภาเวนะวิคัชันตุอุปทกวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการสาักเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวาบทที่10บ,บทสวดมหาสมัยยสสตเอวเมสุตังเอกังสมัยยัพภควาสกเกสุอิหรารติกติรัวุตุสมิมหวาวัเน มหาตาพิคุสังเคนะสัตตินปัจจามเตหิพิคุสเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทัศหิจโลกะทาตุหิเทวตาเยคุยนาสนิปติตาโหติภควันตังทัศนายะพิคุสังคันจะอัตตะโคจะตุนังสุทาวาสกาลิกานังเทวนังเอตตะทโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหรติกะเประวัตถุสมิมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนะ สัตทิงปัญจมเตหิพิคุสเตหิสเพเหิวอรารันเตหิทัสหิจะโลกทถาตุหิเทวตายปุเยนาสนิปติตาหนติภควันตังทัศนายะภิขุสังคัญจะย,ยันุณะมยัมปิเยนาภควาแตนุป,ปะสังกเมยามาอุป,ปสังกมิตวาภควาตสันติเกปัจเจก,กะคาถาภาเสมายามาติอัถโคตาเทวตาเสยถยาปินามภควาปุริโสสัมมัญชิตังวา พา,าหังภาษาละยะภาษาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะฤหิตาภควะโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเิวตาภควานตาั่างอภิวาเทตวาเอกมันนังบรนตังอัทถังสุ เอกามังตทิตาโคเอกาเทวตาปะขวะโตสันติเกอิมังคถางอภาสิมหาสมโยปะวะนิสงิงเทวกยาสมาขตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักิตาเยวะอปะราชิตะสังคันติอัตโขอปะราเทวตาปะขวะโตสันติเกอิมังคถางอภาสิตัตตาพิกโวสมาทัสสงจิตตังอัตโนอุชุกมะกัมสุ สาระทิวะเนตานิคะหิตตวาอินทริยานิรคันติปันติตาติอัตโุอปะราเทวตาปะขวะโตสติเกอิมังคทังอภาสิิเจตตวา ขีลังเตวะปาลีคังอินทขีลังโอหัจจะมาเมชาเตจรัเตสุทาวิมาลาจักกุมาตาสุทันตาสุโซนาคาเตอตโคอัปราเทวตาภควะโตสันติกิมังคถังอภาษิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสะเตขมิสันติอปาะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโคภควาภิโคอมันเตสิเยภูเยนะพิกเวทะสุตโลกัานตุสุเทวตาสันิปติตาโหติ ตถาคตังทัศนายะพิขุสังคันจะเยปิเตพิกเวอเฮสุงอติตามัรทานังอรหันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมายวะเทวตาสันิปฏิตาหุนตุสยะถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตพิกเวพรวิสันติอนาคตามัรทานังอรหันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมายวอิดละ ถึงไหนละอปะโคอปาราเทวตาภควะโตสันติเกอิมังกะทังอภาสิเยเกจิพุทังสรณนังคตาเสนาเตคมิสันติอปายะภูมิปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโคภควาภิขูอมันเตสิเยภูเยนาพิกเวทัสสุ โลกะทาตูสุเทวตาสนิปต,นติตาโหติตถาคตังทัศนายภิกุสังคันจะเยปิเตภิเขเวเอเหสงติตะมัทธนานัรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะควันตานังเอตาปรมายวะเทวตาสนิปติตาเอเหสงสยะถาปิไมหัางเอตตาระหิเยปิเตภิกขเวพเวพิสันติอนาคะ ตัธานังอารหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตานังเอตัาปรามายว,วะเทวตาสนิปติตาภวิสันติสยธาปิไมหังเอตะรรหิอาจิกิษามิภิกวเวเทวกายนานังนามานิกิตติสามิภิกขเวเทวกายนานังนามานิเทศิสามิภิกวเวเทวกายนานังนามานิตังสุนาทะสัตุกลางมณะสิก,กะโรธะภาสิษามิติเอตัมพันเตติโคเตภิขุภควะโตประจัตโสสุงภควาเอตัทะโอจ่ สิโลกมนุกัสสามิยมมัตถภุมมาตัสสิตายสิตาคิริขภะรามาหิตตตาสมาหิตตาปุถุสีหาวะสลินาโลมะหังสาภิตสมพุทโนโอทาตามะนัสสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลาพิญโยปัญจสติยตววะเนกปิวัตเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกัญญาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะัตตปะมะเกรงสุตตวาพุทธศาสาสะสนานเตสัมปาตุ รหยานังอมนุสสานทะสนังอะเปเกสตตะมัทคงสหัสสังอัฏฐสัตตะลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทสงอะเปเกนันทะมัทคงทิสาทิสาสภาพุตตาอโหตันจสพังอภิญญายะวะกขิตวานะจะกขุมาตโตอมันตยิสัทาสวเกสสะเนระเตเทวกายะภิกันตาเตวิชานัฏฐภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิกิราหิอนุปุพพโสสตตะสหัสสาวะ ยักษ์ขาภูมมากะปิละวัฒวายอิทธิมันโตชติมันโตยักษ์สันสิโนโมทะมนาอภิกามุภพิคุนางสมิติงวะนังสสะหัสสายมวตายักขานานตะวนิโนอิทธิมันโตชติมันโตวันะวันโตยักษ์สันสิโนโมทะมนาอภิกามุภพิคุนังสมิติงวะนังสตธากิราติสหัสสายยักขานานตะวนิโนอิทธิมันโตชติมันโตวันะวันโต ยัตสันสิโนมุทบมนาภิกามุงภิคุนางสมิติวะนังอิเจเตโสละสสะหัสายะขานานันตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะาันโตยัตสันสิโนมุทบมนาอภิกามุงภิคุนางสมิติวะนังเวสามิตาปัญจสตายัขานานันตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะาันโตยัตสันสิโนมุทบมนาอภิกามุงภิคุนางสมิติวะนัง กุมภิโราชาคคหิโกเวปุลรสะนิเวศนามพิญโยนางสตาสหัสสังยาขานางปยิรูปัสติกุมภิโราชาคคฮิโกสภคะสัมิติงวะนางปุริมันจะทิสังราชาตาลทโภปสาสติคันทพนาธิปติมหาราชายสสิโสภุตตปิตาสะพระหะโวอินทนามามหัตปลาอิทิปันโตชุติมันโตวันะวันโตยสันสสโนโมทมนาภิการมุงภิขุนาภิสมิติงวะนงางทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปะสาสติกุมภันทานางอธิ ปฏิมหาราชายะสันสิโสอุตตปปิตสะพะหะโวอินทะนามามหาภะราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสันสิโนมุทะมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางปัจจิบัญจะที่สังราชาวิรูปขโภปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสันสิโสอุตตปปิตสะพะหะโวอินทะนามามหาภะราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสันสิโนมุทะวานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนาง อุตรันจัตที่สังราชากุเวโรวตัปภาสาสติยกักษนาอธิปติมหาราชายากักษสิโสอุตตปีตสสะพะหงูอินทะนามามหพัลลาอติติมันโตสติมันโตวันะวันโตยักสังสนโมธมนาอภิกาโมภิขุนางสมิติงวัณนางปุริมะที่สังทตะตะโถทักขิเนนะวรุณหโกปชิเมนะวรุปะโคกุเวโรวอุตรังที่สังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจะตุโรทิสา ทัทธละมนนะานาอัถังสุวเ,เ,วเวณีกปิลาวัฒเวในสามวายาวิกนทะสาอาคูวันจักนิกาสถามายาปุเดนทุวิเวเดนทุวิภูจักวิทูตโตสหจันทโนรโลกมะเสโทจักเกนุมันทูเนื้อนิมนันทุจักปนาโทโอบปมัญโยจะกเทวสุตโตจักมาตตลิจิตตะเสโนจักคันทโพนโรราชาชะโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวติภูรูสุริยาวัชาสาเอเตจันเยจาราชานโนคันธภาสหราชุพิมูทมนาอภิกาโมพิคุนังสมิติงวัตังอาทาคูภัณัสานาคาเวสาลาสหาตัชากากัามลาสตาอาคูไย,ยาคาสหยาติภิยมุนาทตะรัฐาจะอาคูนาคายาสันสิกโนเอราวันโนมหานาโคโสปะขะสมิติงวัตัง เยนาะคะราเชสหาสาหัรันติทิพาสิชาปขิวิสุทธจัคขูเว,วหายาสาเตวณมัชปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาคาราชานามาสิสุปนโตเขมมะมากาสิพุทธโธสันหาหิวาจาหิอุป,ปะวะยันตานาคาสุปนาสารณามะกังโสพุทธังชิตตาวชิระหัตเถนะสมุทังอส,สุราสิตาพาตโรวสาวเส,วสติอิกมันโตยัตสันสีโนกละกัญชามหาพิสมา อสุลานะคะเวขาสาเปิปปจิติสุจิติจปะปหาราทโทนมุจิสหะสัตตันจะพริปุตตานาังสะเพเวโรจะนามกาสันหิตตวพระริงเซนังราหูพัทธมุป,ปาขบง,งสมยโยธานิพันธันเตภิกุนังสัณิติวะนังอโปจะเทวา ทดีจะเตโชวายโยตถาคบมกรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวาัาสิโนทเสตเตทสทากายาสเพนานัตตะวนิโนอิติมันโตสุติมันโตวันนะมันโตญาสิโนมมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวันนั้น เตืนทูจะเทวาสหนิจะอสมาจะทุเวยามาจันทัส,สูปนิสาเทวาจันทมาคคปุรักิตาสุรยิยส,สูปนิสาเทวาสุรยิยมาคคปุรักิตาณคตานิบุรกิต,าตาวาอาคูมันทวะลาหกาวาสุนังวสโอเสโถ สโกปาคป,ปรินทะโททะเสตทะสทากายาสเพนานาตวัน,นิโนโอิทิมันโตสุตติมันโตวันนวันโตยะสษณสิโนโมุทะมานาอภิกรรมุงภิกขุนังสมิติวะนังอัถคูสหภูเทวาชลามาคีสิขาเรยกว่าอริทกาจะโรชาจะอุม,มาปุปผานิพาสิโนวัรุณาสหธรรมาจะปะัจจุตันอัจ,จุตาจะอเนชากาสุเรยบุเจราอาคูอาโควะวะเนสิโนโทะเสตทะสทากายาสเพนานาตวัน,นิโน อิทธิบรรโตสติบรรโต,ตว,วันะวรวโต,ววตยะส,สัสิโนมธัมมนาอภิกรรมภิกขุนางสวิตตงวะนันสมนามหาสมนามนุสสามนุสตตมาคิทฐาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหระโยเทวาเยจารหิตตวาสิโนปรคามหาปราคาอาคูเทวายะส,สังสโน ท่เสเตทสัศธากายาสะเพนาะนตักวันลิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยสันสินโนมัทมานาอภิกามงพิกุนางสมิติงว,นงนวะววน,ะนาาังสุกากรุมหาอรุณาอคูเวคณะสาสหโอทาตะไคหาปโมขาอคูเทววิจักขนาสัาม a g ต t a ารคชามิสกาจะยสันสิโนทนะยังอาคารปัชนโน โยติสาอภิวัตติทเสตทัศทา,ากายาสาเพนาน,นติตตะวน,นิโนอิติมันโตสติมันโตวันนวันโตยะสันสิโนโทัพมานาะอภิกามุงผิกุนางสมิติงวัดนางเขมิยาดุสิตายามากัตกาจะยะสันสิโนสัมพิตกาสะลามะเศรษฐาโชตินามาจะกาสวานิม,มนะรตินโนอาโคอา,อาทาโู อัฏฐาคูปะระนิมิตาทัาเสเตทัศทากายาสเพนานัตตะวน,นิโนวณิโนอิทิวันโตสุติมโตวนะวันโตยะสันสิโนโุทะมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิตเตวะนังสัทเทเตเทวะนิกายาสเพนานัตตะวน,นิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหาปะปวุทธ,ธาชาติมัคิรังโอคติน,นะนะมาสวังทัคเข,ขาา่งวคตาลังนาคังอันทางวังอสิก ตาติตังภุพมมาปรมตัตโตจตตาอิทิมาโตสหะสันนกุมาโรติโสจสกบปะคาสมิติวะนังสหัสสะพ,พรมะโลกาลนังมหาพรมะพิติทติอุปป,ปันโนสติมันโตพิสมากายโยยสันสิโซทาเสทษอิสลาอาคูปเจกาวาสาวัติโนเตสนจะมัชโตอาคาปะริโตปะ ปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมเกมาละสนาอภิการิปัสสะกันหัสสะมัตฑิยังเอธาคันธะพันธะราเคนะพัทถุมัทถุพันธะมัทถุโวสัันตาปริวาเรธามาโวบุญจิตถาโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนงอเปสยิปานังปานิตาตะละมาหจจะ รังกตะว,วานะเพระ,าาระวังยะถาปับุสโกเมโคทะนยันโตวสวิชุกโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุธโธอยสังวะเสตันจะสัพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจะขุม,มาตโตอมันตยิสัทธาสาวะเกสสะาเนรเตมาราเะเสนาอภิกันตาเตวิชานะทะพิกโก เตจะอตัตตปะมะกับงศตวาพุทธสะสัสะนังวิตาราเคหิป,ปการมุงในสังโรมังปิอินชะยุงสเพวิชิตามาพระยาติตายะสันสิโนโมทันติสหพุเตหิตบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคละสุตังอาเสวนาจะพาลานางังปันธิตานาังจะเสวนาปูชาจะปูชนียานางังเอตัมมังคละมุตตมังปฏิรูป,ประเทสะวาโสจะกุเพจกักตะปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคละมุตตะมังพาหุสจ,จังจะสิปัญจะวิณโย,ยจะสุขิตโตสุภาตตตาจะยาวาจาเอตัมมังคละมุตตะมงมาตาปิตุปัฏฐานังอุตตะทารสสะสังคมสังฆะโหมาตาปิตุอุปฐานังอุตตะทารสสะสังฆะโหอะนากุราจะอมมัน กัมมันตาเอตังมังคละมุตตมังทานันจะธรรมะจะิยาจะยาตะการนันจะสังขโหอนนวชานิกัมมันติเอตังมังคละมุตตมังอติตวิรติปาปามัชฌาปานาจะสัญญโมโอปะมาโทจะทมเมสุเอตังมังคละมุตตะมังคาระโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะเกตัญยุตา กาเลนะธรรมะสกวนังตันสุธีจะกตันยุตาเอตัมมังคละมุตตมังขันตีจะสวัสจจะสตาสัสมนานันจะทัศนังกาเลนะธรรมะสัจฉาเอตัมมังคละมุตตมังตะโปจะพระมะ จริยันจะอริยสัจนะสัจนังนิพพานสัจฉิกริยาจะเอตัมมัคขละมุตตะมังพุทธะโลกธรรมเมหิจิตตัญญสสะนะกัมปติอสุกังวิอะชังเขมังเอตัมมัคละมุตตะมังเอตาธิสานิกตวานะสเพทาสติหังคันติตันเตสังมัคละมุตตะมันติบทที่สิบสองบทสวดรัตนารปรตยังกินจิวิชิ วิตังอิทะาวาภาหูหูรังวาสักเคสุวายังรัตตนังปะนีตังโมสังอัติตถาคตยะอิธัมปีพุทะรัตตนังปะนีตังเอเตนะสัจจะสักเจนะสุวัตสุวัตถิโหตุขายังวิ ราคังอะมะตังปณิตังยัตชะคาสักยะมุนีสมาหิตโตนะเตนะคัมเมนะสมันติกิจิเอธรมปิธรรมเมตตะนังปณิตังต้องเอเตนะสัจจะนะวัตุวัตุทิโหตุ ยงพุทธ,ธเสโทปริวันณนีสุจริงสัมาทิมานันตะริกันจะมาหูสัมาธินาเตสนโมนะวิชาติอิทัมปิทัมเมระตะน,รนังปณีตัง